นี่เดี๋ยวเนี่ย ตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้แหละ รู้ไหมว่าตอนที่ฉันอยู่ข้างห้องคุณอะ ฉันนอนหงุดหงิดทั้งคืนเลยนะ
ทำไมอะ อยากบุกมาหาผมเหรอ
ก็ใช่อะสิฉันอยากจะพังประตูเข้ามาเลยแหละ ทำไมไม่ย่องมาหาฉันบ้างอะทั้งๆที่รู้ว่าฉันชอบอืม ฉันเคยคิดนะว่าฉันอยากจะอ่อยคุณตั้งหลายครั้งแน่แต่ก็ว่าคุณปฏิเสธอะ <laughs> ฉันก็เลยคิดไปว่า คุณอะนอนหลับลงได้ยังไง
แล้วรู้ได้ไงอะว่าผมนอนหลับ
งั้นคืนนี้ทั้งคืนเลยนะ
มึง กูยังอยู่ในห้อง อยู่หลังโซฟามึงเนี่ย มึงจะให้กูย่องไปยังไงวะ
มีคนส่งข้อความมา
อืมช่างมัน
อืม
ใครครับ
พี่เอง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยคุณ ไม่เป็นไรนี่เราจะแต่งงานกันอยู่แล้วแล้วพ่อแม่คุณก็ยอมแล้วด้วยนี่
โอ้เคยบอกพรุ่งนี้ก็ได้อะคือตอนนี้ฉันยังไม่พร้อมอะ เราทำเป็นเหมือนว่าฉันกำลังจะกลับบ้านแล้วกันเนาะ สวัสดีค่ะ
อยู่ดึกจัง
กำลังจะกลับพอดีเลยค่ะบอส
หนึ่งอะ
เออไม่รู้
เอ้า นี่ไง นาฬิกาก็อยู่นี่
กูส่งข้อความหามึงแล้วนุ้ยมึงไม่ยอมอ่านเองอะ แต่ ยินดีด้วยนะเว้ย
ยินดีเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ตั้งแต่วันนี้เอ้ยตั้งแต่พรุ่งนี้คือไอ้นายมันจะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้นายมันเล่าเองก็แล้วกัน
พรุ่งนี้ทำไมเหรอ
เอ่อ นี่มึงมึงอย่าแอบเข้าห้องกูอีกนะเว้ย
กูกูไม่ได้แอบด้วยที่สำคัญกูไม่ได้เห็นตั้งแต่แรกด้วย เออกูเห็นก็ได้กูเห็นแต่มึงเข้าประตูมาเลยอ่ะแล้วมึงก็หมุนติ้วไปมาผลักกันไปตรงนั้นตรงนี้แล้วมึงก็ลงมาที่โซฟาด้วยคือนัวเนียกันแบบไก่จิกกัน เลย
ต่อไหม
เธอคือคนที่ใช่หรือเปล่า เป็นคำถามที่ถามเท่าไรก็ยิ่งค้างคาแต่จะใช้เหตุผลเพื่อหาคำตอบเรื่อยมา ก็ยังไม่แน่ใจแต่เธอและฉันก็คิด